สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะเราก็จะมาวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันกันนะฮะก็คลิปนี้นับก็เป็น episode ที่ 4 นับหรือว่าตอนที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นับก็มีทั้งหมด 4 จังหวะนะครับแล้วก็รวม 5 ออเดอร์ด้วยกันนะซึ่งจะเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆนับก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย เรามาดูจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะแรกนี้นะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็มาในรูปแบบรูปภาพนะ ซึ่ง ตอนที่กดเข้าเล่นนะครับหรือว่ากดเทรดจังหวะนี้นะผม ลืมบันทึกในส่วนของหน้าจอนะครับอันนี้นะต้องขออภัยเพื่อนๆนะก็จะมาวิเคราะห์ในจังหวะนี้นะว่าทำไมถึงกดขึ้นนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยนะครับก็หลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยผมเห็นว่าจังหวะนี้นะครับหรือว่าแนวนี้นะฮะมันมีในส่วนของแนวรับตรงนี้1แนวนะครับผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวนอนนะครับหรือว่าเส้นแนวรับนั่นเองนะครับก็ตีไปตรงนี้1เส้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็รอจังหวะนะครับ ก็คือว่ารอจังหวะให้ แท่งเทียนนะครับหรือว่ากราฟนะลงมา test ในส่วนของเส้นนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ test แล้วนะเพื่อนๆลองสังเกตในส่วนของ body ของแท่งเทียนดูนะหลังจาก test ในส่วนของแนวนี้นะครับแล้วก็มีลักษณะแท่งเทียนที่ ทิ้งไส้นะครับประมาณ3แท่งเลยทีเดียวนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าแนวนี้นะครับก็ สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งดูสักพักหนึ่งนะครับจังหวะที่ผมกดเล่นขึ้นจังหวะนี้นะครับก็คือว่า แท่งนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับก็คือแท่งนี้ซึ่งแท่งนี้นะครับก็ ลงมาเทสเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการทิ้งไส้ด้วยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก่อนประมาณ5วิสุดท้ายนะก็สามารถ ปิดเหนือกว่าในส่วนของเส้น EMA นะครับแล้วก็ SMA ของผมนะที่ผมใช้ บ่งบอกเทรนระยะสั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูนะปิดเหนือกว่า สองเส้นของผมนี้นะครับแล้วก็ ลักษณะของ2เส้นนี้นะครับก็ทำการเอียงขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของMACD นะครับก็กำลังจะตัดกันขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมก็รอกดต้นแท่งของแท่งถัดไปเลยนะครับผลลัพธ์นะครับก็ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับกราฟช่วงนี้นะครับก็มีการกลับตัวขึ้นจริงๆนะซึ่งผมก็เล่น1นาทีนะครับสำหรับในแท่งนี้นั่นเองนะครับก็ชนะไปนั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะแรกของในคลิปนี้นะฮะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่กดอัดวิดีโอไม่ทันนะครับก็เอามาวิเคราะห์ให้เป็นรูปภาพเอานะฮะซึ่งเดี๋ยวจังหวะที่2นะเพื่อนๆจะได้เห็นในส่วนของการวิเคราะห์แบบวิดีโอแล้วนะฮะผมก็ทำการไหวตัวทันนะครับไป test ในส่วนของบันทึกหน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเทรดในส่วนของจังหวะที่ 2 นะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ติดตาม ดูเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับในจังหวะที่ 2 นี้นะ ผมก็ได้อยู่ในคู่ GBP CHF นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เทรดต่อจากจังหวะแรกเลยนะครับ ซึ่งจังหวะแรกนะ ผมก็ บวกมาประมาณ 90 เหรียญนะครับ ก็จังหวะที่ 2 นี้นะครับ ก็เริ่มต้นเทรดด้วย 90 เหรียญนั่นเองนะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลในการกดเทรดขึ้นสำหรับจังหวะนี้นะฮะหรือว่าจังหวะที่ 2 ของในคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะกราฟนะครับ ก็ได้ลงมาค่อนข้างจะลึกพอสมควรแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวรับไว้ตรงนี้ 1 แนวนะครับ หรือว่า 1 เส้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูประกอบในส่วนของ MACD นะ มีการตัดกันขึ้นก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วในส่วนของเส้น ที่ผมบ่งบอกเทรนระยะสั้นนะครับ ก็คือ SMA นะครับ แล้วก็ EMA นะ ก็มีการเอียงขึ้นนะครับจากแนวปัจจุบันของกราฟนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็รอจังหวะของกราฟย่อลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการกดสวนขึ้นไปทันทีนะ ซึ่งผลลัพธ์นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับสำหรับในจังหวะที่ 2 นี้นะ ก็ชนะไปอย่างสวยงามนั่นเองนะครับ เราก็ไปกันเร็วๆนะครับ มาดูจังหวะที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับจังหวะที่ 3 นี้นะ ผมก็ทำการกดเทรดขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือว่าจังหวะนี้นะฮะหลังจากที่ผมเปิดกราฟขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่าลักษณะกราฟนะฮะได้ลงมาพักช่วงระยะสั้นระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เทรนช่วงนี้นะครับ เป็นในส่วนของ up trend นะหรือว่ากราฟกำลังวิ่งขึ้นนะฮะซึ่งในจังหวะนี้นะค่อนข้างที่จะ advance นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมใช้ในส่วนของการดูแท่งเทียนนะฮะแล้วก็ price action ประกอบด้วยนั่นเองนะครับแต่หลักๆเลยนะครับผมก็ดูในส่วนของ 2 เส้นเทรนระยะสั้นนะครับที่ผมใช้คาดการณ์นะครับก็คือ SMA นะครับแล้วก็ EMA นะฮะช่วงนี้นะครับก่อนที่ผมจะกดเทรดขึ้นนะครับกราฟนะก็สามารถขึ้นไปยืนเหนือ 2 เส้นนี้ได้นะครับทำให้ผมก็มั่นใจในอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ทำการเทรดเล่นขึ้นนะฮะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับในออเดอร์นี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ นั่งดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นว่ากราฟนะฮะเหมือนกับว่าจะลงมา test ในส่วนของเส้น EMA นะครับแล้วก็ SMA นะผมก็ทำการกดสวนขึ้นไปอีก 1 ไม้นะครับก็คือไม้ 11.60 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็คือไม้นี้นะครับผมก็อยากลองว่าเทรนนี้นะมันสามารถขึ้นไปถึงแนวสูงสุดก่อนหน้านี้ได้หรือไม่นะครับก็ลองกดไปนะฮะสำหรับในไม้นี้นะครับซึ่งหลังจากที่กดไปแล้วนะฮะก็นั่งดูสักพักหนึ่งนะครับกราฟนะก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็ส่งผลทำให้จังหวะนี้นะผมก็ชนะมาได้นั่นเองนะครับ เราก็มาถึงจังหวะที่ 4 ของในคลิปนี้กันแล้วนะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเหตุผลในการกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูนะฮะสำหรับในจังหวะนี้นะผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวรับเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะปัจจุบันครับหรือว่าก่อนที่ผมจะเทรดขึ้นนะครับกราฟนะฮะหรือว่าแท่งเทียนนะครับก็สามารถทะลุในส่วนของเส้นแนวรับของผมไปได้1เส้นนะครับหรือว่าแนวนี้นั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็สังเกตในส่วนของเส้น SMA นะครับแล้วก็เส้น EMA ประกอบด้วยนะครับ2เส้นนี้นะครับก็กำลังทำการ เอียงตัวขึ้นนะครับนั่นแปลว่าอะไรนะครับนั่นแปลว่า ช่วงนี้นะครับหรือว่าจังหวะนี้นะครับกราฟนะฮะก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปจากแนวนี้ได้นั่นเองนะครับก็จังหวะนี้นะครับค่อนข้างที่จะ advance เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็อาจจะยังงงๆนะฮะผมก็ใช้ง่ายๆเลยนะครับก็คือการดูในส่วนของแนวรับนั่นเองนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ SMA นะครับแล้วก็ EMA ประกอบนะครับแล้วก็ดูลักษณะของกราฟนั่นเองนะครับโดยที่ผมก็คาดการณ์ในการเล่นสำหรับในจังหวะนี้นะก็เล่นสั้นๆนะครับก็คือ1แท่งนะครับหรือว่า1นาทีนั่นเองนะครับถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งผลลัพธ์นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับสำหรับในจังหวะสุดท้ายของผมในคลิปนี้นะครับก็ชนะไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะซึ่งผมก็เทรดเมื่อวันศุกร์นั่นเองนะครับหรือว่าตอนวันศุกร์ช่วงบ่ายๆนั่นเองนะครับก็มีข่าวค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสำหรับในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็กราฟค่อนข้างจะสวิงหนักเลยทีเดียวนะครับก็สังเกตจากหลายๆคู่นะครับซึ่งทุนเริ่มต้นสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็ จังหวะแรกนะครับของในคลิปนี้นะผมก็กดอัดวิดีโอไม่ทันนะครับก็มาวิเคราะห์เป็นรูปภาพนำให้เพื่อนๆได้ ดูในส่วนของการเข้าเทรดหรือว่าเข้าเล่นนั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะผมก็เทรดไปทั้งหมด 4 จังหวะนะครับแล้วก็รวม 5 ออเดอร์ด้วยกันนะครับซึ่งก็สามารถชนะได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ส่งผลทำให้บวกมาประมาณ 300 กว่าเหรียญนั่นเองนะฮะก็สำหรับในคลิปนี้นะที่ผมเทรดให้เพื่อนๆดูนะค่อนข้างที่จะ advance นะฮะแล้วก็ใช้ประสบการณ์เข้ามาช่วยในการตัดสินใจค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะว่าลักษณะกราฟช่วงที่ผมเทรดนะครับก็ใกล้กับข่าวนะครับแล้วก็เป็นวันสุดสัปดาห์ด้วยนะครับกราฟส่วนใหญ่นะค่อนข้างที่จะสวิงหนักนะครับผมก็วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ของกราฟนะครับไม่ได้อ้างอิงเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งเป็นหลักนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลานะครับก็ควรหลีกเลี่ยงช่วงที่กำลังจะมีข่าวนะครับก็ก่อนนะครับแล้วก็หลังประมาณ 30 นาทีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะสามารถเทรดได้ตามเทคนิคนะครับที่เพื่อนๆได้ฝึกฝนได้เรียนรู้มานะครับมันก็จะดีกว่านะครับช่วงที่กำลังจะมีข่าวนะฮะแล้วสุดท้ายนี้นะผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางในการเทรดให้เพื่อนๆอีกหนึ่งวิดีโอนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันในตอนต่อไป สวัสดีครับ